ก็สวัสดี เอฟ ซี ลุงหนวดครับฟู อี พี นี้มากับลูกแคนเหมือนเดิมครับฟู เดี๋ยวมาเจอกันในวงฟ้าครับ อี พี นี้ ช่วงนี้รู้สึกว่าติดใจกับวงฟ้านะครับ ถ้ากรณีที่ลุงสามารถโดดถึงนะ ลุงก็จะลงงัดที่ตีวงฟ้าเลยครับ ลูกแคนลุงมาเต็มตี้เราไม่กลัวอยู่แล้วครับ ตึงๆทั้งนั้นครับ ลุงบุญลุงสิบลุงอะไรอีกคนหนึ่ง ขอฟาร์มของแป๊บหนึ่ง ถึงของจะไม่ฟูเหมือนซีซั่นอื่นนะครับ แต่ว่าก็ ก็ยังน่าลงอยู่ แต่เสียงส้นตีนแบบเต็มเลยครับ เต็มบ้านเลยครับส้นตีน จะโดนเซ็นเซอร์เสียงหรือเปล่าเนี่ย ก็มาดีครับ เอ็ม พี ไฟว์ ก็ได้เสียวนะครับ เอ็ม พี ไฟว์ ก็ได้เสียว ปิดก่อน เอ็ม พี ตัวปวดครับ มันเยอะหลายตี้ครับ ยิงเสร็จต้องรีบตั้งไอวอลเลยครับ ไม่งั้นนะ โอกาสดาวค่อนข้างเยอะ นี่ครับมันมาจอยแล้ว ลุงบอกแล้วมันมาเติมไปเรื่อยครับ มันมาเติมไปเรื่อยก็งัดเลยดิครับ เอ็ม พี ไฟว์ เร็วขนาดนี้ เดี๋ยวรอครับ รอจังหวะ รอเหลี่ยมยังไงก็ต้องมาชุบเพื่อนครับ มันมาชุบก็หมดตี้ไป
Triple kill.
ดึงเกมเล่นนิ่งๆนิดนึงใจเย็นๆครับ ลงวงฟ้า ถ้ายังไม่รีบดาวนะครับ เปลี่ยน เอ็ม พี ไฟว์ เป็น ยู เอ็ม พี หน่อยแล้วกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ย เอ็ม พี ไฟว์ โกงกว่านะครับ ท่านแน่บนฟ้ามีครับ เดี๋ยวรอของฟรีครับ เห็นแวบๆแล้ว รอจังหวะให้ถึงอีกนิดนึง หนึ่งตัว ต่อเล่นแถวนี้ก่อนครับ แต่ยิงยากขึ้นนะครับ เมื่อก่อนนี้สอยบนฟ้านี่ง่ายมากเลย ตอนนี้ก็ยากนิดนึง ร่วงไปสิจ๊ะ คิวฟรีนะครับ อีกสี่ตัว โอ้ อีกสามตัวอยู่ด้านหน้าครับ สามตัวอยู่ด้านหน้าไม่มีของครับ อย่างน้อยสุดเกาะไม่น่าจะมี แต่ก็เชื่อใจไม่ได้ครับ มันเล่นลูกซอง เดี๋ยวเราดึงเกมรอจังหวะให้เพื่อนมาเติมครับ เฮลมี เฮลมี มานะครับ เพื่อนเรามาเติมนะ เพื่อนเติมเราก็ขึ้นงัดเลยครับ สามหนึ่งไม่ถือว่าลุมครับ มันเป็นเกมนะครับ ไม่ใช่ลุม แต่ว่าเป็นเทคนิคการเดินเกม เราเดินเกมแบบนี้ครับ หวานเจี๊ยบ มีตัวหนึ่งตรงป้อม ไม่รอช้าครับ ลุงว่าลุงเอาอยู่ครับตัวเดียว ลุงชาร์จเลย ยังไงของเราก็เหนือกว่าอยู่แล้ว โดนนัดเดียวก็ต้องเอาแล้วครับ ของเราเหนือกว่าแล้วเกาะแล้วก็มีครับ เขาเพิ่งจะลงก็หวานเจี๊ยบพี่จ๊ะ
Dominating.
มีตึงกว่านี้ไหมอ่ะ ต้นเกมวงฟ้าเรายังได้มาห้าคิวครับ คิวคิวก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรียบร้อยเจ้าบุญ ไม่เป็นไรครับลุงมีเหรียญเยอะ ลุงมีอยู่สองสามพันเหรียญสบายชิวๆเลยครับดึงได้ทั้งเกม แล้วลุงไม่หวงเหรียญด้วยเอาไปแบบพิเศษเลยครับใส่ไข่ให้ด้วย เมื่อวานนี้มีน้องคนนึงมาคอมเมนต์บอกว่าที่ได้เหรียญฟรีเก้าร้อยเอาเพราะว่าเราเอากล่อง airdrop มา นั้นลุงไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่านะแต่มันได้เยอะเกินนะลุงว่าตั้งเก้าร้อยเหรียญเลยนะ จริงๆน่าจะได้สักสามถึงสี่ร้อยเหรียญก็ถือว่าเยอะละ หาเรื่องอีกแล้วลุงหนวดหาเรื่องอีกแล้ว ดาวหนึ่งครับดาวหนึ่งขึ้นชาร์จเลยลูก ลุงหนวดหาเรื่องกินส้นตีนอีกแล้วครับ ดาวเป็นหนึ่งนี้ต้องชาร์จเลยครับ ตีลุงเอาอยู่ครับ ตึงๆกันทั้งนั้นครับสายบู๊หมดครับ เจ็บหนึ่งแล้วอย่างน้อยสุดก็เกาะคงไม่มีครับเพราะลุงอาตัวแล้ว เยอะไม่กลัวกลัวไม่เยอะเรียบร้อยชุบก็ได้ไหม ดาวไปหนึ่งเพื่อนเรา ดาวอีกรอบเฮ้ยหลังคาหลังคา มีตัวตอดบนหลังคานะครับ ตัวนี้เองเหลี่ยมเตอร์เลย เดี๋ยวตั้งให้บอลหน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุงมีเข็มอยู่ แล้วตัวนี้เราเอาไม่ได้ครับ อ้าวลง ลงมาอย่างนี้ห้าวอย่างนี้ก็ ต้องงัดกันหน่อยนะครับ ห้าวอย่างนี้ก็ต้องงัดหน่อย อยู่บนหลังคาได้เปรียบนะครับลงมางัดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงขอเติมยาแป๊บหนึ่ง ลุงไม่หนีนะครับ แค่มาเติมยา เพื่อนเรายังอยู่ตรงนี้อยู่หนึ่งตัว วงก็โคตรเป็นใจครับใกล้บีบแล้ว บ้านหลังนี้เหลือแค่ตัวเดียวต้องเอาตัวนี้ครับตัวอื่นไว้ที่หลังแล้วกัน มาขึ้นชาร์จเลยครับพร้อมแล้วยาเต็มแล้ว อย่าไปยอมครับมากับลุงหนวด มากับลุงหนวดมากับลูกแคนลุงไม่ต้องยอมครับงัดเลยครับ ลบเป็นลบครับ ชุบไหมชุบไหม ห้าคิวเดี๋ยวรอจังหวะนี้ครับยังไงก็ต้องมาชุบเพื่อนครับ เราจะได้คิวฟรีเป็นเจ็ดคิวนะครับ ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวพวกนี้มาลอยหลังอ่ามาแล้ว มาแล้วก็บอกแล้วคิวฟรีครับ จากห้านะครับ หก
Unstoppable!
แล้วก็เจ็ดครับ
Rampage!
อ้าวหมอนี่มาเติมอีก ไปก่อนไปก่อน ปล่อยไว้ครับตัวนี้ลุงเอาไม่ได้ครับ แล้ววงอย่างแรงแล้วเพื่อนเราก็เบอร์หนึ่งก็ เลือดเหลือน้อยแล้ว แล้วลุงมีเหรียญเยอะสุดครับหกเจ็ดพันเหรียญนะ ขอฟาร์มก่อนแล้วกัน ไปละจ้า ในเวลาดีดฮีโร่ดีดเข้าวงครับ วงอยู่แค่เอื้อมลุงไม่กลัวแล้วครับ เล่นแบบไหวชิว ขนาดลุงดีดนะครับลุงดีดมาขนาดนี้มันยังยิงไล่มาเลย ห้าวจัดประหลัดบอกไว้เจอกันท้ายเกม อ่ะเหรียญเยอะจัดครับชุบเพื่อนได้สบายๆครับ ถ้าลุงไม่ดาวก่อนนี่คือได้ทั้งเกมครับ มีมีหลังแตกอีกลุงก็ยังงงอยู่ดีเมื่อวานนี้เรื่อง airdrop น้องเขาเนี่ยได้เก้าร้อยเหรียญเนี่ยยังติดใจอยู่เลย เขาเอา airdrop อะไรมา ปกติเคยเห็นไปสามสี่ร้อย
ไม่ส่งไปเนี่ย
หลังหลัง ยา
Killing spree!
คือยังไม่ออก
หลังเข้าอ่ะลุง แตกไง
ลงมาได้เหรียญเลย
หลังน่าจะแถวเนินหินมั่งลุง แถวหินข้างหน้าเนี่ยประมาณแถว
ใช่ครับอยู่แถวเนินครับแถวเนินแถวเนินมีตัว เดี๋ยวใครก็ได้มาเอาเหรียญหน่อย เหรียญลุงเยอะจัดหกเจ็ดพันเหรียญเลยเนี่ย มาแบ่งไว้ครับเผื่อ ก็แบ่งเหรียญให้กับเจ้าบุญเรียบร้อยเลยครับเดี๋ยวเราไปงัดเลยครับท้ายวงแล้ว ยิงอย่างเจ็บเลยครับ ตอดไม่กี่เม็ดลุงเกือบดาวนะครับ พอท้ายเกมแล้วเหลืออีกแค่สิบห้าตัวตอนนี้ก็น่าจะบวกแล้วลุงของัดเลยแล้วกัน หลังจากหนีมาบ้านเมื่อกี้นี้ก็ยังตึง เกือบจะไม่รอดครับ ยังหาเหลี่ยมยิงลุงได้ครับอยู่เนินล่างแค่นั้นเอง ต้องเอาให้ได้ครับโอ้พลาดจนได้ครับ ยังดีครับทิ้งเหรียญไว้ให้กับน้องเอ่อเจ้าบุญเยอะหน่อย อย่าบอกนะว่าเจ้าบุญไม่มียา รุงบุญไม่มียาสวยแล้วครับงานนี้ รอดไม่รอดรอดไม่รอด
ผมมันโคตรปวด
สุดยอด
โอ้โหลุงเลือดผมเหลือเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบ ใช่ไหมเนี่ย
นี่ลุงไปเลยไม่ได้ที่หนึ่งที่หนึ่ง สามตัวนะอืม
โอ้หลังแตก ไอ้ตัวที่ยิงลุงตายนะลุง
จะเก็บศพก็ไม่ได้ครับต้องลงเนี่ยลุงอะ สุ่มไปเลยโอ้ได้พิเศษมีปืน มีมีปืนแล้วก็มีตัวด้วยครับ
โอ้
โอ้เกือบไม่รอด
สองตัว
ก็เหมือนคิวฟรีหนึ่งตัว
อยู่ไหนอ่ะ บนป้อมบ่ลุง
ระวังนะตรงด้านหน้าเยอะมากเลยเนี่ย
อ๋อบนหลังคา
เต็มบ้านเลยลุงเห็นไหม แปดตัวสุดท้ายติดท็อปสิบเรียบร้อย สวยพี่สวย บนหลังคาก็มีอ่ะมันเยอะมันเยอะไปไม่ได้เลยเนี่ยลองเสี่ยงแล้วกัน หลังแตกอีก เอ้าโอ้หลังมาอีกตัวหนึ่ง เออเสียดายครับแต่ว่าเราก็ติดท็อปสิบแล้วไม่เป็นไรครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอกำลังใจให้ลุงหนวดเหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลงแรงลุยกันแบบมันๆแบบนี้อีก อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้สวีดัสสวัสดีครับ